สาวเลย channel สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ กับการนอนโรงพยาบาล1อาทิตย์นะคะทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ค่ะ สาวเลยก็จะมาบอกว่าสาเหตุที่นอนโรงพยาบาลนะคะ ก็เพราะสาวเลยมีสิวค่ะ ที่หลังหูนะคะ สิวแค่เม็ดทรายเล็กๆเองค่ะ เม็ดทรายเล็กๆ และคือสาวเลยไปสะกิดมันนะคะ สะกิดนิดนึง พอวันรุ่งขึ้นนะคะ บวมแดง แล้วก็เป็นหนองสาวเลยก็มาหาหมอนะคะ หมอก็บอกว่ามันอาจจะเป็นสิวอักเสบ เดี๋ยวเอายาแก้อักเสบกับยาแก้ปวดไปกินนะคะ พอไปกินได้ประมาณ 2-3 วัน มันมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้น บวม แดง แล้วก็เป็นเหมือนแผลไหม้อะค่ะ ตรงหัวสิวนะคะ วันนั้นก็เป็นวันที่8นะคะ เริ่มเป็นก็ประมาณวันที่4ที่5เดือนธันวานะคะ พอมันอักเสบมากก็คือมันแตกอะค่ะ น่าจะเป็นหัวที่ใหญ่มากแล้ว แล้วมันแตก หัวมันแตก ก็วันนั้นก็มาฉุกเฉินเลยค่ะ มาฉุกเฉินแล้วก็หมอทำการกรีดนะคะ กรีดเอาหนองออก แล้วก็กลับบ้านค่ะ แล้วก็กลับบ้านไป แล้วหมอก็มีใบนัดมาอีกวันที่11ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้พยาบาลมาวัดความดันนะคะ แล้วก็มาวันที่11ตามนัดหมอนะคะ หมอก็ทำการแอดมิดเลยค่ะ แอดมิดแล้วก็ กรีด เอาแผล เอาหนองแล้วก็หัวฝีออก โดยการฉีดยาชานะคะ แต่หมอบอกว่าการฉีดยาชาครั้งนี้มันไม่ได้ผลเพราะแผลรอบๆเนื้อรอบๆตรงฝีอะค่ะ มันเป็นชิ้นเนื้อที่ตายแล้วแล้วก็เน่า มันเหมือน การอักเสบที่ อักเสบนานมากแล้วอะค่ะ ก็ ทำการกรีดแล้วก็ขูดนะคะ ถึงกระดูกอ่อนเลยค่ะ แล้วก็ดูดเอาหนองข้างในออก แล้วก็เปิดไว้นะคะเปิดแผลไว้ แล้วก็จะได้เอาพวกสำลีพวกผ้าก๊อซอะไรอะค่ะ ไปซับไว้ ซับหนองไว้นะคะ หมอบอกว่าเนื้อมันเน่า แล้วก็ เป็นหนองเยอะ ต้องแผลเปิดไว้ก่อน ตอนล้างทำความสะอาด ก็คือการล้าง แล้วก็คว้านข้างใน ให้หนองออกให้หมดในแต่ละครั้งเช้าเย็นนะคะล้าง เช้าเย็นก็คือแอดมิดตั้งแต่วันที่11เลยค่ะ การล้างคือทรมานมากทั้งแสบทั้งเจ็บ พอมาอีก วันที่13วันที่13หมอบอกว่าต้อง ไปผ่า อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะ เอาส่วนที่เนื้อที่ยังที่ตายอยู่ ออกให้หมด แล้วก็ปิดแผลเย็บปิดแผล เย็บ9เข็มนะคะ ผ่าตัดรอบที่3เย็บ9เข็ม แล้วก็ปิดตาย แล้ว เอาหมอเอาช่อง อะค่ะเป็นแบบ ช่องหลอดให้เพื่อที่หนองจะไหลออกมา เป็นแผลเปิดอีกนิดนึง เอาสำลีหรือว่าผ้าก๊อซแล้วก็เอาหลอดเพื่อให้หนองจะระบายออกนะคะก็จะโกนผมตรงนี้ออกหมดเลยค่ะ ข้างหลังใบหูมันจะยาวเลยนะคะแผลจะยาวเลย จากเม็ดไม่ขีดแผลยาวจากนี่ค่ะยาวมาถึงใบข้างหลังนี่ ก็แต่ละเช้าทุกแต่ละวันนะคะ ตอนเช้า 6 โมงเช้า วัดความดัน 7 โมง ให้ยาฆ่าเชื้อทางสายยางนะคะ ทาง เขาเรียกว่าอะไรอะเจาะน้ำเกลือ วันละ6 กระปุกนะคะ ยาฆ่าเชื้อ พอให้ยาฆ่าเชื้อตอนเช้า 2
ต่อไปเป็นคำสั่งรับยากลับบ้านค่ะญาติคุณเดือนเพ็ญ สิริโชติค่ะ
ค่ะ พอตอนเช้า ให้ยาฆ่าเชื้อ2 กระปุก แล้วก็ กินข้าวเช้า กินยามอร์ฟีนนะคะ2 เม็ดตอนเช้า มันก็มีอาการปวดหน่อยอะค่ะ พอสัก ประมาณ9 โมงก็วัดความดัน วัดไข้ ไม่เคยมีไข้เลยนะคะ ความโชคดีความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ ไม่มีไข้ ความดันก็ดีทุกวันนะคะ จนถึงวันนี้ก็ไม่มีไข้ค่ะ ก็ มาตอนเที่ยงก็กินข้าวเสร็จ แล้วก็กินยาแก้ปวดของเรานะคะ มันก็มีอาการปวดบ้างณถึงตอนนี้ก็ยังมีอาการปวดแล้วก็มีแบบแผลมันอาจจะแห้งแผลที่กรีดวันแรกนะคะมันเริ่มคัน แล้วก็วัดความดันแล้วก็ให้ ยาฆ่าเชื้ออีก2 กระปุกในช่วงบ่าย แล้วก็ยาฆ่าเชื้อตอนเย็น ประมาณ3 ทุ่มอีก2 กระปุก แล้วก็กินยามอร์ฟีนแล้วก็นอน นี่ค่ะแต่ละวัน ในการนอนโรงพยาบาลนะคะนี่เป็นวันที่8แล้วนะคะสำหรับการนอนโรงพยาบาล ของสาวเลย channel ค่ะ ขอให้FC ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแค่เรื่องนิดเดียว ทำให้เป็นแบบเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเลย channel ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ ในชุดใหม่นะคะไม่ใช่ชุดนี้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ